สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะเหรียญปู่ทวดเนื้อว่าน อีกรุ่นหนึ่งเพื่อนๆ คือของพวกนี้เนี่ยนะ ถ้าเพื่อนไม่ได้ไปไปกราบไปไหว้หรือไปวัดนะ แล้วไม่ได้เช่ากลับมาบางทีก็โอ้เสียดายนะเพื่อนๆนะ ของดีนะจริงๆแล้วของดีมากนะครับ แล้วก็เนี่ยวัดไอ้รุ่นนี้เนี่ย นะ รุ่นนี้เนี่ยสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะ นะครับ เป็นพิธีเททองนะครับ ส่วนส่วนพระเศียรนะ และสรงน้ำหลวงพ่อทวดนะครับ ของจังหวัดอำเภอวัดเขาตะเกียบ เนี่ย เนี่ยคือข้อมูลที่มัน ชัดเจนและเรารู้ว่าเออมันพอมี ประวัติมีการสร้าง ก็เอามาแนะนำเพื่อนนะครับ ในพิธีเททองนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นะ พิธีเททองเศียร เขาเรียกว่าส่วนส่วนหัว ของหลวงปู่ทวดวัดเขาตะเกียบ เห็นไหม คลิปก่อนก็ไปเจอวัดห้วยมงคลก็ประจวบเหมือนกันใช่ไหม วัดห้วยมงคลอย่างเงี้ย นี่ก็มา วัดเขาตะเกียบ ฉะนั้นแล้วนะครับ วัตถุมงคลพวกนี้เนี่ยนะสายเดียวกันใกล้กันวัดอยู่ใกล้ๆกันนะในอำเภอในจังหวัดเดียวกันสร้างเนี่ย เพื่อนๆลองเลยคิดเลยว่าหนึ่งแหละ กระบวนการหรือวิธีการสร้างมันก็ไม่คงไม่ต่างกัน มวลสารก็คงไม่ต่างกัน นะพิธีการต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็ต้องคล้ายกัน เพราะมันอยู่ใกล้เคียงกันไง แต่แน่นอนนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือการเอามาสร้างอันนี้เห็นไหมเททองเอาเป็น นะ เป็นการเขาเรียกว่าไงทางส่วนประกอบของหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อะในวัดเขาตะเกียบเนี่ย ก็พยายามหาปัจจัยด้วยการเนี่ยทำวัตถุมงคลในพิธีอย่างเงี้ย มีชื่ออย่างเงี้ยชัดเจนนะ ผมว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนในการสร้าง ในวัตถุประสงค์ในการสร้างด้วย นะครับ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนี่นะครับว่าวัตถุมงคลที่เป็นหลวงปู่ทวดนะ คำว่าหลวงปู่ทวด เชื่อขนมกินได้เลยว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ นะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ นะที่คำกล่าวของหลายๆท่านแหละ ว่าถ้าได้ห้อยหลวงปู่ทวดนะครับ ถึงจะเป็นรูปเหมือนถึงจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ของท่านโดยที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสก ก็ยังมีความเข้มขลัง นี่เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่านี่แหละคือตัวแทนของเทพเจ้าล่ะ แม้แต่รูปนะครับ นะทำปลอมขึ้นมาบางทีใส่เข้าไปในคอยังก็ยังขลังอ่ะ เพราะอะไรเพราะคนที่ใส่ไม่รู้หรอกว่าไอ้ใส่สิ่งที่กูใส่ลงไปในตัวเนี่ยมันมีการปลุกเสกมีอะไรบ้างหรือเปล่าไม่รู้ แต่ด้วยความศรัทธาไง เพื่อนต้องเข้าใจอย่างนี้ เขาไม่รู้หรอกว่าพระที่เขามีอยู่ในห้อยในคอเนี่ย นะ บางทีเนี่ยไม่รู้เลยว่าปลุกเสกไม่ปลุกเสกแต่รู้ว่าเป็นหลวงปู่ทวดไง แต่รู้ว่าห้อยเนี่ยคือหลวงปู่ทวด นะ แต่ไม่รู้หรอกว่าเขาจะปลุกเสกหรือมาจากวัดไหนกูไม่รู้บางที แต่เห็นไหมครับความศักดิ์สิทธิ์มันมีไง พอศักดิ์สิทธิ์มันมีเพราะอะไรเกิดจากอะไรเกิดจากความศรัทธา นะครับถึงมีเซียนบางท่านหรือคนที่เล่นพระหรือว่าเกจิอาจารย์ใหญ่ๆนะเซียนใหญ่ๆก็จะบอกว่า ห้อยพระก็ต้องห้อยด้วยความศรัทธา นะ ถ้าห้อยแล้วไม่ศรัทธาแล้วเขาห้อยไปเพื่อ เท่เหรอ ห้อยเพื่อเท่หรือห้อยเพื่อหล่อ ไม่ได้นะเพื่อนๆความศรัทธามันเป็นสิ่งที่มันทำให้เกิดความเชื่อมั่นมันเกิดทำให้เราเป็นคนคิดที่ดีทำดีได้เหมือนกัน เมื่อไหร่ที่เราห้อยพระติดตัวห้อยในคอเราตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะระลึกแต่ว่าเฮ้ยอย่าไปทำความชั่วอย่าไปทำความชั่ว นะพยายามระลึกถึงในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีๆชีวิตมันก็ดี ถูกไหมนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดมีพระห้อยคอยังประพฤติชั่วพระก็ไม่คุ้มครองหรอก นะครับ ฉะนั้นแล้วมีพระในคอนะห้อยติดตัวหรือคล้องคอติดตัวเนี่ยก็เราก็ต้องประพฤติตัวเป็นคนดี กระทำแต่ความดีคิดแต่สิ่งดีๆนะ ท่านก็จะคุ้มครองเราท่านก็จะปกป้องเราให้คลาดแคล้วพยันตรายต่างๆถูกไหม นะครับท่านต้องจำให้ได้นะว่านะเพื่อนๆต้องจำนะว่าการจะห้อยพระการจะใช้พระเครื่องเนี่ยเราต้องศรัทธา นะศรัทธา จะศรัทธาในเรื่องยังไงคือใจเราต้องคิดถึงตลอดเวลาว่าเออถ้าเกิดมันมีภัยมีโน่นมีนี่มาเราจับเอามือจับองค์พระเลยอธิษฐานให้ท่านช่วยให้คลาดแคล้วปลอดภัยนั่นนะคือ จิตเรามุ่งไปสู่ในเรื่องของแบบนะกับสื่อให้ท่านได้เข้าใจว่าเฮ้ยวันนี้เราเดือดร้อนหรือว่าเราจะทำโน่นทำนี่ให้มันเกิดประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คิดพระคิดถึงพระในคอของเราเนี่ยให้ช่วยเหลือปกป้องเรามันก็ทำให้เรามีความ นะรู้สึกว่าเอออบอุ่นใจขึ้น นะครับ นี่ก็เป็นอีกรุ่นที่ผมบอกแล้วไงว่าเฮ้ยพระปู่ปู่ทวดเนี่ยจะเป็นที่วัดไหนหรือ นะครับ สำนักไหนทำเนี่ยนะมันมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นแหละ แต่ยังว่าแหละครับว่าถ้าเป็นยุคที่มันเล่นหาราคากันแพงๆนะซื้อกันราคาสูงๆเนี่ยก็ยุคหลวงปู่ทิม นะ ยุคท่านหลวงปู่ทิมท่านสร้างเพราะอะไรเพราะวิธีการนะเห็นไหม ท่านต้องเชิญวิญญาณเชิญโน่นโน่นเหมือนกันครับนั่นแหละเขาเรียกว่าเชิญวิญญาณเชิญอะไรมาทำลงมานะ สื่อไปหาท่านหลวงปู่ทวดลงมาปลุกเสกในยุคของหลวงปู่ทิมทำ นะครับมันถึงเกิดความเข้มขลังมันถึงเกิดราคามูลค่าราคาที่มันแพง นะ นี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นหลังจากหลวงปู่ทิมมาแล้วเกิด ต่อมาเป็นใครล่ะอาจารย์น้อง วัดทรายขาวเนี่ยนะแล้วก็วัดของนะแล้วก็ของวัดนาประดูอย่างเงี้ยถ่ายทอด เขาเรียกว่า อย่างหลวง วัดนาประดูทำ ก็มีความเข้มขลังเพราะได้เพราะได้การครอบครูได้ นะรับเขาเรียกว่ารับการสร้างพระหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับรับถ่ายทอดครูมารับถ่ายทอดวิชาอาคมมาเนี่ยจากหลวงปู่ทิมมาสู่ อ่า พ่อท่านพลน่ะ โอ้โหก็ท่านก็ทำของท่านไปก็เข้มขลังเหมือนกัน นะ สามวัดนี้เพื่อนจำไว้เลยนะครับวัดนาประดูวัดทรายขาววัดวัดช้างให้เนี่ยสามวัดเนี่ยทำพระเนี่ยได้แนววิธีการสร้าง นะครับมาจากวัดช้างให้ทางนั้นเลย แต่ที่เอามาให้เพื่อนดูนะครับตรงนี้ก็คือ ผมว่านะเป็นวัดห้วยมงคลเออไม่ใช่วัดไอ้ เขาตะเกียบเนี่ย นะ แต่อยู่ในอำเภอหัวหินเหมือนกันเหมือนกันวัดห้วยมงคลน่ะอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะผมว่ามวลสารกรรมวิธีการสร้างหรือเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสกหรือทำพระรุ่นนี้ก็คงไม่ต่างกันหรอก ไม่จากจากวัดห้วยมงคลน่ะนะครับความศักดิ์สิทธิ์น่ะ นะ เพราะพื้นที่มันใกล้กันไงผมถึงบอกว่าพื้นที่ใกล้กันเนี่ยการ ปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยมันก็จะ ใกล้ชิดกันมากอ่ะ นะครับ เจอแล้วเพื่อนต้องเก็บนะครับเจอแล้วเพื่อนต้องเก็บ นะเดี๋ยวผมให้เพื่อนดูกล่องด้วยนะดูกล่องตัวนิดหนึ่งเห็นไหมกล่องจะออกเป็นแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เขาเขียนชัดเจนเลยเห็นไหมครับสมเด็จหลวงปู่ทวดนะ พิธีเททองนะส่วนพระเศียรและพระสงฆ์น้ำของของหลวงพ่อทวดสิบสี่เมษายน สองห้าสี่เก้านะครับวัดเขาตะเกียบอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนี่คือลักษณะของกล่องนะเพื่อนๆเห็นไหมคือดูกล่องด้วยจะได้เอ้ยเป็นกล่องแท้กล่องไม่แท้บางทีคนซื้อผ้าเนี่ยเขาก็จะนะกล่องก็สำคัญนะเพื่อนๆนะ กล่องก็สำคัญดูให้เป็นเอ้ยกล่องแบบนี้นะครับ นะแล้วก็มาดูพระกันเพื่อนๆนะ คือพิมพ์พระหลวงปู่ทวดมันก็จะนะไม่ได้แตกต่างกันหลายวัดวัดเนี่ยคล้ายๆแต่ว่าเออเอกลักษณ์แต่ละวัดมันก็จะมีอยู่ เห็นไหมอย่างนี้ก็ดูความคมมีลูกตานะเห็นไหมส่วนใหญ่พระหลวงปู่ทวดหลายๆองค์หลายๆรุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีตาเลยมีเมตตาเห็นไหม มีเมตตาเป็นเอกลักษณ์เพื่อนๆดูดิดูความแห้ง นะดูไข่ดูพวกนี้นะครับเห็นไหม อันนี้คือเอาเครื่องกดเห็นไหมครับความกดจะมีอายุนะสี่สิบห้าก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย นะครับมีความแห้งนะเป็นการกดด้วยเครื่องอย่างเงี้ย ถ้ากดมือก็จะมีกดนะอย่างวัดทรายขาวเนี่ย นะครับ มวลสารทุกอย่าง ผมว่าผ้าอย่างนี้สวยนะสวยและดีแน่น แห้ง นะเอาขึ้นคอก็ไม่ต้องกลัวเพื่อนๆสบายใจได้ ยิ่งแบบสวยๆอย่างนี้นะอยู่ในกล่องแบบว่า original ของเขาแล้วเนี่ย นะครับถือว่าเออเก็บเจอแล้วให้เก็บเพื่อนคำว่าหลวงปู่ทวดเก็บอะไรก็เก็บไปเถอะ นะแล้วมีพิธีนะนั่นการสร้างที่ชัดเจนในของหลวงปู่ทวดนะยิ่งยุคก่อนๆเก่าๆเนื้อว่านเนี่ยหายากมาก นะครับโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ